ก็จะเป็น
Morning morning ไปเลยค่ะเพื่อนๆสู้ๆสู้ๆไปออกกำลังกายกับ Vivi ฟังพี่ดุษณีไปด้วย ไปเลย
แต่
เราทานเยอะเราต้องใครถามวันนี้ตอบคำถามนะคะ
ก็จะมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆ
ตอบคำถามไปด้วย ฟังพี่ดุษณีไปด้วย ตอบคำถามไปด้วย ฟังไปด้วย ตอบคำถามไป เดี๋ยว warm up ก่อน โยก โยกไปก่อน โยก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  ตอบคำถาม Q&A ไปด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฟังอยู่นะคะ ฟังพี่ดุษณีไปด้วย
ตอนนี้ล่าสุดก็คือ
ฟังอยู่ ฟังอยู่ค่ะ ออกกำลังกายไปด้วย
นิสัยสตอรี่ของเราก็ต่อไปก็คงจะเป็นมะนาวชาแนลเนาะแต่ก็ เล็ก FC พอตอก็กำลังมีทีมงาน
ออกกำลังกายไปด้
เหมือนกันก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะพวกเรา
วย
ก็ รู้แหละว่า นี่ไงคะแม่เพียร
ออกกำลังกายไปด้วย ไป ตอบคำถามไปด้วย วันนี้ใครอยากถามอะไร
ผ่าน
ตอบมาค่ะ สำหรับคนเรา
ก่อนผ่านหลังเราก็ถือว่า
ผู้สูงอายุแล้วเราก็ต้องออกกำลังกาย อยู่ที่บ้านใคร เพราะว่าไม่ให้กล้ามเนื้อเราอ่อนแรงนะคะ ไปเลยไปเลยไปเลย
ขาแต่จำไม่ได้ค่ะแม่เพียรขารู้สึก
ว่ายน้ำบนบก
ตอนไหนก็ตอนนั้นก็เด้งมาอยู่ประจำแหละช่วงหลังๆ
อันนี้ได้หลังได้แขนนะคะ ทำเบาๆไป
ไว้
สลับกันไปแกว่งไปแกว่งไปแกว่ง
เราจะไม่เห็นเด้งมา
แขนไป
แล้วก็จะเข้า
สำหรับคนที่กล้าม
หลังบ้านให้
ได้กล้ามเนื้อส่วนแขนแล้วก็ขานะคะ อย่าลืม
ทักทายแม่เพียร
เรายกบ่อยๆ เราจะได้แขนเรียว ขาก็ยกบ่อยๆ ค่ะ จะได้แขนเรียวนะคะ
เป็นคนที่
แขนขาเอว เราต้องเอาทุกส่วน เราต้องเอาทุกส่วนไปเลย
นะคะก็น้องท็อปขา
อันนี้คือสำหรับคนที่ปวดขาคนไหนยืนนานๆนะคะ ทำตามเลยค่ะ ทำเลยไปเลย
ผ่านไปหาใน
นอนราบกับพื้นแล้วก็ยกขึ้นค่ะ ยกกันเลยขา เลือดจะได้ไหลลงมา
ก็เป็นคนที่สี่ที่จะให้ไส้อั่วของ
หมุนไปหมุนหมุนหมุนเท้า หมุนเท้าไป หมุนซ้ายขวาสลับกัน นี่
ไปทางนี้
ยกขาขึ้นบนฟ้าเลยนะคะ ดูสิ ดูสิ หมุน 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 หมุนเท้าไปเรื่อยๆค่ะ
อะไรเนาะว่าคุณสนีก็เนาะ
อย่าให้
ความตั้งใจว่า
ยกไปเรื่อยๆ ยกไปเรื่อยๆ ยกแขนด้วยก็ได้
บ้านตัวนี้อัน
สลับไป สลับไป สลับไป
ใครเราจะพูดถึงใคร
สัก20ครั้งนะคะ
บ้านเฮาเนาะแม่เพี เนาะอันนี้สิว่า
หรือว่าจะถีบจักรยานก็ได้ส่วนแขนขานะคะ
ธรรมดาแต่สมัย
บางคนถ้าลุกไม่ไหวเนาะ
โบราณเพิ่น
ค่อยๆยกอย่างนี้ค่ะนั่งก็ออกกำลังกายได้นะคะ
ว่ามัน
พี่ดุษณียกอย่างนี้ค่ะ ยกแขน เพราะว่าแขนเราจะกล้ามเนื้อเราจะได้แข็งแรง แล้วก็ตรงใต้วงแขนเรานี้จะได้ไม่หย่อนนะคะยกยกนั่งก็ยกได้ยกค่ะยก
กันแล้วเนาะ
ยกค่อยๆยกไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยกไปเรื่อยๆค่ะ
ก็จะประมาณนั้นนะคะน้องมดค่ะน้องมด
นะพี่ดุษณีอย่าลืมทำ <laughs> บอกพี่ดูดออกกำลังกาย อย่าลืมยกแขนขานะคะ ใครอยากได้ตรงอ๋อมีคนบอกว่า อยากให้เอวขอดก็ต้องบิดสิคะเอวขอดก็ต้องบิดตีกอล์ฟ
เปลี่ยนกันไปน้องมดจะได้ช่วย
ท่านี้ค่ะท่าตีกอล์ฟเอวขอด บิดไปให้เอวอย่าให้เอวหลุดให้ไขมันหลุด
ก็ขอขอบคุณ
ให้ไขมันตรงเหนียงๆนี่หลุด
คุณพ่อสังเวียน
บิดไปเลยบิดไปเลย ทุกครั้งที่เราบิดเราต้อง
หาพี่ดิดด้วย
มีขั้นตอนนับ1 ถึง 20นะคะบิดซ้ายแล้วก็ขวา
อย่าปฏิเสธนะคะน้องมดเลือก ทุกคนสำหรับ
ซ้ายขวาซ้ายบิดไปเลยค่ะ ให้ไขมันตรงช่วง นี่เพราะว่า Vivi ทานเยอะทำแต่กับข้าว
แมวหรือ
sit and up ทำกับข้าว เยอะทานเยอะต้องยกออก แต่นมไม่เอาออกนะคะเดี๋ยวจะไม่สวย ต้องให้รูปเป็นร่างกายเป็นรูปแบบนี้ตัว S ตัว S ตัว S
นี้ก็ฝาก
ตัว S ตัว S ตัว S
ในช่องนั้นด้วย
นะคะต้องให้ร่างกาย ถ้าทานเยอะแล้วก็ต้องให้ส่วน
มีพักอยู่
ผู้หญิงเราจะมีปัญหาเรื่องหน้าท้องนะคะต้องเอาหน้าท้อง ตีหน้าท้องตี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 
ก่อน
ตีหน้าท้องออก ให้หมดแล้วก็เช็คด้านข้างตรงไหนมันป่องค่ะ ด้านข้างด้านหลัง
อะไรบ่อยๆก็คือตอนนี้ก็จะดูยอด
นะคะ
จะดูเพื่อน
ด้านหน้าตรงไหนป่องก็ออก
น้อยอะไรก็จะขอ
ตรงไหนป่องก็ออกนะคะไปเลยเพื่อน
อะไรประมาณนี้ก็
นะคะอันนี้ถ้าหันมา ท่านี้ก็ทดสอบน้ำหนักในตัวเรานะคะยืนขาเดียว ยืนขาเดียว
เขาก็ให้เรารักษา
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ดีเขาให้เกียรติเราถึงขนาดนี้ เราก็ต้องดูแลจะทำอะไร
แล้วก็ทดสอบว่ากล้ามเนื้อของเราแข็งแรงไหม
นั้นนะคะเพื่อนๆน้องๆ
นะคะเพื่อนๆเอาไปทำดูนะ
กำลังใจให้
ใครจำได้ท่าไหนก็ไปทำดูค่ะ เราจะได้สุขภาพแข็งแรง
หญิงใหญ่
ยืน วิ่งกับที่ก็ได้วิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังวิ่งไปข้างหน้า วิ่งไปวิ่งไปใครอยากเอาส่วนเอวก็วิ่งไปวิ่งไป อันนี้ท่าหนุมาน ยึกยักยึกยัก <laughs> คือเอวดีแต่จะเอวหักเด้อวะสัน <laughs> เอวดีเอวดี ไปทำนะเพื่อนๆไปวิ่ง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  วิ่งวิ่งกล้ามเนื้อเป็นมัดมัด กล้ามเนื้อจะได้แข็งแรง love love ทุกคนรักสุขภาพนะคะ